สวัสดีค่ะ ฮัลโหลนะคะ ก็วันนี้นะจะสอนแต่งหน้าแนวนี้นะจ๊ะ เก๋ๆนิดนึง แต่ว่า ตาแบบเบาๆนะจ๊ะ แล้วก็ปากแบบเบาๆนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะจ๊ะ คลิปนี้นะ วันนี้เขาเปรี้ยวแหละ เก๋ๆด้วย ดูกันเลย มาสู่ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ซี ซี Triple Correct นะ ตัวนี้เจ๋งมากๆนะคะ กันน้ำกันเหงื่อด้วยนะจ๊ะ ตัวเขาในเวลาบีบออกมาจะเป็นสีขาวนะ แต่เวลาเราเออเกลี่ยลงไปเนี่ยจะปรับสภาพนะคะ ให้เข้ากับผิวเราจะเปลี่ยนสภาพเป็นสีเอ่อสีเนื้อนะคะ เดี๋ยวเขาจะกลืนลงไปเองนะคะ มาทดสอบประสิทธิภาพนะคะ อันนี้นะเราจะใช้น้ำนะคะ ในการที่ เขาเรียกว่าเซตนะคะ ตัว ซี ซี อ่ะให้อยู่ทนกับเรา สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวดูประสิทธิภาพนะคะ นี่ เกลี่ย อันนี้ทดสอบบนฝ่ามือไปถึงแขนนะคะ ให้ดูว่ายังขนที่แขนเราก็จะพอมีใช่ไหม แต่ตัวนี้เนียนสนิทมากๆเลย นี่จะทดลองให้ดูนะคะ เอาน้ำฉีดไปตรงที่ ซี ซี ทานะคะ รูปรูปรูปไม่มีเห็นไหมคะ ไม่มีหลุดนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เรล่าเขียวลงใต้ตาเหมือนเดิมเลยค่ะ ตรงส่วนที่บกพร่องนะคะ แล้วก็อยากเพิ่มความ แสงตกกระทบให้มันดูสวยขึ้น ดูหน้ามีมิติมากขึ้นนะจ๊ะ ลงใต้ตาเหนือคิ้วนะคะ มุมปากสันจมูกนะคะ เมื่อเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ ใช้แป้งเต้าหู้นะ อันนี้นะคะ เอาพับไปชุบน้ำนิดนึงนะ ต้องบอกเลยว่าใช้น้อยมากบางๆเลยนะคะ กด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 ไปนะจ๊ะ กดไปเรื่อยๆทั่วใบหน้าเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้เซตแปรงนะคะ ของแม็กเนี่ย มันจะมีแปรงเฉียงอยู่ด้านในนะคะ มาวาดคิ้วเนาะ จะใช้ที่เขียนคิ้วของเมเชียนะจ๊ะ เมื่อเขียนได้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มา เพิ่มสันจมูกกัน สร้างจมูกนะ เหมือนที่เคยสอนมาทุกคลิปเลยนะคะ ใช้มือลูบลงนะจ๊ะ ในเซตแปรงก็จะมีแปรงแบบนี้ให้อีกนะคะ หัวเล็กนะคะ วันนี้เราจะแต่งตาเนี่ยใช้สีขาวเนี่ยลงใต้คิ้วกับหัวตาเหมือนเดิมเลย วันนี้จะแต่งเป็นโทนแบบ natural ใสๆนะคะ สีขาวลงใต้คิ้วกับหัวตานะคะ วันนี้ใส่เสื้อสีออกอมเทานิดนึงจะลงเทาอ่อนนะคะกึ่งกลางลูกตาเลย ทั้งสองข้างเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วจะใช้สีเทาเข้มหน่อยนะคะ ลงตรงรอยพับตาชั้นเดียวนะคะ เพื่อให้ดูมีมิตินะ ไม่ได้เน้นสีตาเยอะนะคะวันนี้ เสร็จแล้วเราจะใช้ดินสอเขียนขอบตาที่อยู่ในเซตของศิวนาเนี่ย สีเทานะคะ ลงใต้ตาเราทั้งหมดเลย เพื่อให้ดูแบบแบ๊วๆเก๋ๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วใช้แปรงฟองน้ำนะคะ ลงสีเทา ที่เราลงครึ่งดวงตาเรานะคะ ก็ ไล่ไปเลยขอบตาล่าง เสร็จแล้วกรีดอายไลเนอร์นะจ๊ะ อันนี้จะกรีดแบบยกนิดนึงนะคะ ขึ้นตั้งหางตาเสร็จแล้วก็ค่อยๆไล่ไปค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะ เซตแปรงนะคะ สิบชิ้นนะคะ ของ แม็ก สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตกชิ้นละ สี่สิบห้า บาทเองนะจ๊ะ กรีดแบบยกๆแบบนี้นะคะ กรีดได้สองข้างเลย ค่อยๆนะจ๊ะ ให้ขึ้นหางก่อนจะได้กระดกหางได้เป๊ะนะคะ เมื่อเราได้อายไลเนอร์เรียบร้อยเนี่ย บางคนนะคะ ไม่อยากติดขนตาก็สำหรับบล็อกตานี่ก็แค่นี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์ของ แอล ดี เอ็ม นะคะ ไฮไลท์ขั้นเทพมากๆนะคะ ละเอียด ไลท์ปุ๊บดูใสปั๊บเลย เสร็จแล้วปัดแก้มนะคะ ของ โอ ดี บี โอ วันนี้ปัดออกสีส้มนะคะ ส้มพีช ทุกสีรวมกันเลย แล้วก็ปัดแบบเฉียงขึ้นนะคะ จากหน้าแก้มขึ้นเฉียงลงไปขมับนะคะ เสร็จแล้วอันนี้จะ shading ด้วยมิเซกิยอนนะคะ ใช้เซตแป้งที่อยู่ในเซตแม็กเลยนะคะ ไล่ตรงกรอบหน้าที่เราต้องการให้ มันดูเล็กนะคะ อ่า เมื่อแต่งออกมาเซตผมเรียบร้อยเพิ่มดาวนิดหน่อยนะคะ ก็ชิคๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝาก like and share เขาด้วยนะ บ๊ายบายจ้า